สวัสดีค่ะวันนี้เราพบกับช่องกิ่งแก้วใบหยก Channel นะคะวันนี้เราจะมาดูควายกันนะคะ ควายกำลังขึ้นนะคะ
ไป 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 ไป
อืม
ไป ลุก
ไม่มีตัวมองมองกล้องด้วยแล้วก็มีตัวมุดน้ำด้วย
ต่อนะคะ
ไปไปไป
ต่อตอนที่มันดับนะคะนี่ค่ะ
ไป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 
มีคนบอกให้มัน
ว้า ว
ขึ้นแล้วนะคะ
เจ้าของควาย เจ้าของควายบอกให้ควายขึ้นใช่ไหมคะพี่หยก
ใช่ค่ะ
ว้าว
ว่ายน้ำแล้ว
โอ
ว่ายน้ำเป็นแค่ดี้
ไปแล้ว
แม่แม่เดินมาสิ
ไป
<laughs>
ไปลุก ออกออกออก ไป
พี่หยกมันจะขึ้นมาทางนี้ค่ะพี่หยก
ไป มา ขึ้น
นี่ไปโรงเรียนพี่ใบหยกนะคะ
คนอื่นก็กลับหมดแล้วที่จริงเรากลับก่อนคนอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่พี่หยกอยากมาดูควายใช่ไหมคะ
กิ่งแก้วด้วยค่ะ
กิ่งแก้วด้วย
กิ่งแก้ว
รู้สึกว่า
สวัสดีดิ สวัสดีสวัสดีค่ะ
รู้สึกว่ากิ่งแก้วจะชอบมาก ไม่ยอมกลับบ้านเลยนะคะ <laughs>
นี่แม่ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นน้ำแล้ว พี่โยงมาสวัสดีเพื่อนๆก่อนค่ะ
ใครที่ชอบใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ฝาก
subscribe ด้วยนะคะบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ